สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับความมั่นคง หรือการมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีความสุข มีความลงตัวมากขึ้น เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้ราบรื่นไร้อุปสรรค มีโอกาสนะคะ ในการทำธุรกิจ ท่านที่ทำด้านอสังหาริมทรัพย์หรือการค้าขาย การซื้อมาขายไป จะเกิดสภาพคล่องมากขึ้นนะคะ บางรายเกี่ยวกับการได้รับข่าวดีเรื่องของธุรกิจการงาน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ใครที่ออกแบบหรือทำสินค้า เปิดตัวธุรกิจใหม่ๆ ช่วงนี้นะคะ ก็จะได้ผลตอบรับที่ดี มีความเจริญก้าวหน้า มีโชคที่มาจากเรื่องงาน ด้านเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นอิสระทางการเงินมีความมั่นคงปลอดภัยมากขึ้น บางรายก็ดึงดูดเรื่องของโชคลาภ เงินก้อนเงินมรดก หรือค่าคอมมิชชั่นก้อนโตนะคะ ก็มีโอกาสได้ซื้อของจับจ่ายใช้สอย บางรายเกี่ยวกับการดูแลบุตรหลานหรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ด้านสุขภาพมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายใจ พร้อมใช้ชีวิตเต็มที่ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ มีความมั่นคงในตัวเองมากขึ้นจะดึงดูดรักใหม่ๆเข้ามา ช่วงนี้ก็เหมาะกับการดูแลตัวเองเสริมสวยเสริมหล่อ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ที่ดูใจกันมานานก็มีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงาน หรือประกาศข่าวดีเรื่องของความรัก เป็นชีวิตคู่ที่มีความสุขราบรื่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิงคุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ